You lost me, I didn't lose anything. Now I'm free, so I can start the healing. I got
สวัสดีครับ ผมนายอภินันท์แดนลาด หรือ เอ็น เอ็ม แม็กซิ่งยางยนต์แหลมฉบังครับ ร้านตั้งอยู่เทศบาลแหลมฉบัง ถนนเมืองใหม่ใต้ หน้าสตางค์ผับแหลมฉบัง
Myself. I had to put my feelings up on a shelf.
รถที่ผมใช้อยู่เป็น TOYOTA VIGO p i l i n e r สามพัน ตัวสูงครับ ปี สองพันเจ็ด เดี๋ยวมาดูกันว่ารถผมทำอะไรกันมาบ้างนะครับ มาดูที่ห้องเครื่องกันก่อนนะครับ เก็บห้องเครื่องนะครับ เก็บสายไฟนะครับสำหรับรถ Vigo ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน ตัวสูงนะครับ ปกติอินเตอร์จะอยู่ข้างบนนะครับ ก็ได้ย้ายอินเตอร์จากข้างบนลงมาอยู่ข้างหน้านะครับ เป็นตามสไตล์สเต็ปรถซิ่งนะครับผม แล้วก็มาเว้ากระจังหน้าช่วยนะครับ ที่เลือกใช้ท่อสแตนเลสไดสีนะครับ ก็คือให้งานมันออกมาคล้ายๆไทเทครับ เทอร์โบของผมเป็นเทอร์โบ สามพัน ปาก สี่สี่ นะครับ ที่ผมเลือกใช้เทอร์โบ สามพัน นะครับ เพราะว่าการใช้งานของมันจะเหนียวเหนียวนะครับ แล้วก็แรงฟาดครับ มันพอดีกับเครื่องยนต์ของเรานะครับ แล้วก็ boost ของผมใช้อยู่ สี่สิบห้า ครับผม เน้นใช้งานนะครับ จะมีระบบน้ำมันเลี้ยงนะครับ แล้วก็ระบบน้ำเลี้ยงเทอร์โบนะครับ เพราะว่าผมเน้นสมรรถนะการใช้งานนะครับ ขับทางไกลสบายนะครับ ครับสำหรับท่อไอเสียนะครับ เป็นท่อเหล็กเดิมนะครับ ออกใต้คนขับนะครับ ไม่มีพักไม่มีอะไรเลยนะครับ ฝาวาล์วนะครับ ผมเน้นให้เป็นโทนสีน้ำเงินเหลืองนะครับ ผมก็ไล่น็อตทองครับ ตั้งแต่คานเลยนะครับ จนถึงตัวเครื่องเลยนะครับ ก็คือ regulate นะครับ ผมได้เอาหลบไว้ใต้ ไอ ดี นะครับ แล้วก็ระบบน้ำมันปั๊มติ๊กนะครับ อยู่ข้างล่างครับ ผมใต้คนขับนะครับ ครับสำหรับหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำปีเนียมนะครับ สองนิ้วนะครับ แล้วก็พัดลมไฟฟ้า สอง ตัวนะครับ ความร้อนนะครับ เอาอยู่ครับ สบายๆครับ ก็คือรถยังคงใช้ ไอ ดี เดิมนะครับ วาล์วน้ำเดิมครับ เน้นใช้งานนะครับ ขับกลับจังหวัดบึงกาฬ เก้าร้อย กิโลนะครับ สบายๆครับ ไม่ต้องพักยังได้เลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ช่วงล่างกันนะครับ โหลดหน้า สอง นิ้วนะครับ โหลดหลัง เจ็ด นิ้วนะครับ เป็นเว้าคัสซีด้วยนะครับ ข้างหลังนะครับ ย้ายแหนบลงล่างนะครับ แล้วก็ดัดแหนบ สาม กล่องโหลดสี่นะครับ แล้วก็เว้าคัสซีนะครับ เว้าคัสซีให้มีความนิ่มนวลขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ช่วงล่างมันเหมือนเตี้ยลงได้อีกนะครับ โช้คหลังเป็นแกน ยี่สิบ ของ Armada นะครับ ข้างหน้านะครับ เป็นโช้คเดิมนะครับ แล้วก็เป็นสตัดปรับเกลียวนะครับ
With you, I kept on losing myself. I had to put my feelings up on a shelf.
Hope you lay in bed at night.
วันนี้ผมจะมาแนะนำล้อยางนะครับของ Lenso ตัวใหม่นะครับ ดี วัน Racing นะครับขอบ สิบแปด นะครับหน้ากว้าง เก้า ครึ่งหลังเป็น สิบ ครึ่งนะครับออฟเซ็ตข้างหน้าเป็น ยี่สิบสอง ข้างหลังเป็นออฟยี่สิบนะครับผมเลือกใส่เป็นดำเงานะครับดำทั้งนอกและในเลยนะครับเป็นล้อ ห้า ก้าน ห้า รูสำหรับรถซิ่งเลยนะครับก็สำหรับล้อ Lenso D1 Racing ตัวนี้นะครับเขาได้ออกแบบใหม่หมดเลยนะครับกึ่งก้านใหม่ให้เป็นดูอวบๆขึ้นนะครับก้านเป็นก้านยกนะครับเผื่อที่จะหลบปั๊มนะครับสำหรับปั๊มโตๆนะครับใส่ได้เลยนะครับจะมีทั้ง ห้า รูและ หก รูนะครับแต่ผมเลือกตัว ห้า รูนะครับสำหรับรถ Vigo ผมนะครับเป็น Vigo ตัวสูงนะครับผมเลยแปลงอะแดปเตอร์ หก ออก ห้า ให้มาเป็น ห้า รูนะครับเพื่อให้มีออกสายทางๆหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าไม่แปลงอะแดปเตอร์นะครับล้อก็จะหุบๆเข้าไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังล้นๆอยู่ดีครับสำหรับยางนะครับเป็นยาง Lenso ดี วัน เอส พี นะครับเป็นสเต็ปรถซิ่งยางบางนะครับข้างหน้าเป็น สองหกห้า สี่สิบ แล้วก็ข้างหลังเป็น สองเก้าห้า สามห้า นะครับ Lenso มั่นใจมากเลยนะครับปล่อยออกมาในแบรนด์ของตัวเองเลยนะครับสำหรับยางเป็น Inside Outside นะครับบอกเลยว่าเงียบมากเลยนะครับวิ่งในระยะเร็วๆแรงๆนะครับบอกเลยไม่มีเสียงยางเลยนะครับแก้มมีความนุ่มนวลมากเลยนะครับแล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีมากเลยนะครับวิ่งผ่านน้ำครับได้ดีไม่มีลื่นนะครับไม่มีแถนะครับก็สำหรับล้อและยางชุดนี้นะครับได้มาอยู่ในรถผมแล้วนะครับผมว่ามันหล่อดุดันขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็มาดูในห้องผู้โดยสารกันนะครับ ก็จะมีเบาะบายหนึ่งคู่นะครับสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีพวงมาลัยคอพับนะครับ แล้วก็มีหัวเกียร์ไทเทนะครับแล้วก็มีวัดบูทหน้าหกสิบ ทิฟฟี่นะครับ สำหรับข้างหลังก็มีถังน็อตนะครับเป็นงานของพิกิตเลสซิ่งนะครับขาจับเป็นของงานพิกิตเลสซิ่งนะครับ ครับก็มาดูด้านข้างกันนะครับ ตัวนี้เป็นวีโก้ตัวสูงนะครับมันจะมีโป่งแก้มหน้าหลังเลยนะครับและผมก็ได้ทำการแกะแก้มออกนะครับให้มันเป็นดูเหมือนตัวเตี้ยนะครับสำหรับแก้มข้างหน้านะครับเป็นแก้มคาร์บอนงานเพียวผ้าลายสองนะครับของ จี พี Racing นะครับก็สำหรับกระจกมองข้างเป็นกระจกคับสแควร์นะครับแล้วก็เป็นผ้าลายสองเหมือนแก้มนะครับแล้วก็มีหูช้างเป็นงานไทเทนะครับและก็สติกเกอร์ร้านนะครับ เอ็น เอ็ม Maxing ยางยนต์นะครับส่วนประตูหลังเป็นทำสีนะครับเป็นสีดำเงานะครับ ก็สำหรับกระบะหลังนะครับผมก็ทำเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะครับแล้วก็มีถังน็อตฉีดโชว์นะครับสำหรับค้ำเป็นงานของพิกิตเลสซิ่งนะครับเป็นไทเททองดำนะครับสำหรับค้ำหลังนะครับเป็นค้ำ V นะครับเป็นงานเลดนะครับแล้วก็ค้ำ C หลบป้ายนะครับเป็นเลดเหมือนกันนะครับ
Even when it hurts, I'll be alright. I promise you'll It works when you see how great.
สำหรับเพื่อนๆที่รักในการแต่งรถนะครับ ให้เลือกล้อและยางที่มีมาตรฐานดีกว่านะครับ จะได้นึกถึงในความปลอดภัยของเราด้วยนะครับ ขอฝากร้านด้วยนะครับ เอ็น เอ็ม Maxing ยางยนต์ช่างนันแหลมฉบังนะครับ ใครที่สนใจเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับ แวะเข้ามาทักทายกันได้นะครับ สอบถามได้นะครับ เรื่องจัดทรงโหลดเตี้ยนะครับ แม็กยางนะครับ ได้หมดเลยนะครับ Facebook นะครับ เอ็น เอ็ม Maxing ยางยนต์ช่างนัน